สวัสดีครับผม บ่าวบึงกาฬนอนนาครับผม วันนี้ก็พามาชมไก่ครับผม สำหรับคนรักไก่ไก่แจ้ไก่ต่อไก่สร้างรายได้ไก่สร้างอาชีพครับผม เพื่อศึกษาครับผม เลี้ยงประกอบอาชีพก็ได้ครับผมไก่แจ้สร้างรายได้ครับผม ไม่ได้ทรมานไม่ได้ทารุณนะครับผมนะคือคนรักไก่ครับผมชอบเลี้ยงไก่ เลี้ยงไว้ดูไว้ฟังเสียงขันยามเช้าเพื่อปลุก อยู่ทุ่งอยู่สวนอย่างนี้ก็สบายครับผมเวลาไก่ขึ้นก็ขันขึ้นนี่ก็สุดยอดครับผมตอนเช้าเช้า เสียงเพราะครับผมเสียงเพราะๆ ไม่จำเป็นต้องออกไปต่อไปอะไรก็ได้นะผมนะไม่จำเป็นก็เลี้ยงเพื่อความสวยงาม เลี้ยงไว้ดูเล่นนะผม ไม่ได้เอาไปทำอย่างอื่นนะผม บอกสำหรับสำหรับคนรักไก่ครับผม เดี๋ยวพาไปชมครับผมมีทั้งหมดอยู่ หกตัวครับผมข้างหลังครับผมกำลังนอนฟังเสียงสบายๆเลยผม นอนครับผมนอนฟังเสียงเขา เดี๋ยวพาไปชมครับผมแต่ละตัวอ่ะให้ฟังเสียงใกล้ๆก่อนครับผม น่าน สวยนะครับสวยสวยสวย เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปดูใกล้ๆครับผม แต่ละตัวครับผม ก็ฝึกให้เขานิ่งครับผม ไปดูใกล้ๆครับผม อ่ะสวัสดี เอฟ ซี หน่อยครับน้องไก่นี่ครับผม ตัวแรกครับผมสวยๆ ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนครับผมไก่ ผัดขนครับผม ก็หางยังไม่สุดครับผมน้องไก่ก็ยังไม่สุดครับผม กำลังน่ารักครับผม มาชมอีกน้องไก่อีกตัวครับผมนี่กำลังสวยๆเลย ครับผม กำลังน่ารักครับผม ถ่ายขนครับผมช่วงนี้ถ่ายขน ขนหลุดครับผม ผัดขนแล้วก็ร่วงหมดครับผม ออกสีประดูนะครับผมนะตัวนี้ประดู นานเดี๋ยวฟังตัวนี้ครับผมไปดูตัวนี้ ตัวนี้ก็จะสวยหน่อยครับผม เป็นไก่หนุ่มหกเจ็ดเดือนครับผม กำลังน่ารักครับผม สุดยอดครับผมเสียงเพราะมากเลยลูกสุดยอดครับผมสุดยอดสุดยอด ไก่หนุ่มครับผม หางก็ยังไม่สุดครับผม ตอนรับออกพรรษาครับผม สุดยอดนะตัวนี้สุดยอดครับผม เอาลูกสู้เขา ตอนเย็นๆครับผมสวัสดีครับตอนเย็นๆ ไก่หน้าฝนครับผมช่วงหน้าฝนนี่ก็ ขนเขาจะไม่สวยครับผม บึงกาฬฝนก็ตกเกือบทุกวันครับผม นี่ครับผม อันนี้น้องไก่อีกตัวหนึ่งครับผม ที่อยู่ด้านข้างด้านหลังตะกี้ ให้ดูอีกฝั่งหนึ่งครับผมนี่ครับผม ช่วงผัดขนครับผม จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ หน้าฝนนี่ยากหน่อย จะให้สวยก็ช่วงออกพรรษาครับผม ไปชมด้านหลังครับผม นี่ครับผม กับฝนก็จะมาแล้วผมเนี่ย ฝนก็เริ่มจะมาอีกแล้ว ไก่แก้มขาวครับผม โอ้เอาลูกเอา ขอชมเสียงเพราะๆหน่อยครับ ว้าวขอบคุณครับ เสียงหล่อๆครับผมเสียงหล่อๆ เอาอีกลูก เล่นกับเขาทุกวันครับผมมีความรักให้เขาเขาก็ขันให้ฟังครับผมเอาอีกครับขออีกหน่อย ขออีก แจ๋วลูกแจ๋วแจ๋วแจ๋ว สุดหล่อของพ่อครับผม น่ารักเลยครับผมตัวนี้น่ารักเลย เอาลูกเอา ขออีกขออีก คนรักไก่ต่อครับผม ไก่แจ้สวยงาม เอาลูกขอหน่อยขอเสียงเพราะๆหน่อยครับ เอาหลับเลยครับยืนหลับเลยทีเนี้ย ช่วงหน้าฝนครับผมฝน ตกบ่อยๆ ไก่ก็นอนบนต้นไม้ก็เปียกฝนครับผม ก็ให้เขาหลับไม่สบายเขาก็ต้องพักผ่อนกลางวันครับผม นี่ครับผม อ่ะลูกขออีกหน่อยครับ อ่ะดูอีกตัวหนึ่งครับผม อ้าวเขาจะให้โชว์โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย ตัวนี้อีกตัวครับผมน้องไก่อีกตัวสวยๆครับผม น่ารักครับผมกำลังน่ารักเลย ว้าวดูครับผม บางทีก็หัวเราะไปด้วยนะครับผมไก่โอ้ดูความสวยครับสวยสวย ลมพัดสวยมากครับผม สำหรับคนรักไก่ทุกท่านครับผม ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม จะได้มีกำลังใจครับผม กับการทำงาน ขอเสียงเพราะๆหน่อยลูก เอ้าเร็ว สุดรอครับสุดรอ เอาชมเสียงไกลๆครับผม เอาขันให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยลูก เอาเร็วๆ ขอบคุณครับ เอาอีกลูก เอาอีก ได้เลี้ยงก็รักเหมือนลูกครับผม เอาเร็ว ขอเสียงเพราะๆหน่อยครับ ว้าว อากาศดีๆครับผม ตอนเย็นๆ ว้าว เสียงสวยมาก นะหัวเราะแล้วครับผม ไก่หัวเราะครับผม มีความสุขครับผม ก็ฝากทิ้งท้ายครับผมสำหรับคนรักไก่ต่อทุกท่านครับผม ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชม กับบ่าวบึงกาฬนอนนา ก็ อยู่บึงกาฬนะ เอฟ ซี หลายท่านถามอยู่ว่าอยู่จังหวัดอะไร ผมอยู่จังหวัดบึงกาฬครับผม ติดกับหนองคายครับผม แยกออกมานะครับนะ แยกออกมาเป็นจังหวัดบึงกาฬครับผม แต่ก่อนก็เป็นอำเภอ เป็นคนพื้นที่แถวภูทอกภูวัวครับผม แล้วก็ใกล้ที่สุดก็ภูลังกาบึงโขงหลงครับผม ก็ผ่านมาก็มาเล่นได้ครับผมมาเที่ยวได้ครับผม เผื่อผ่านมามาเที่ยวบึงเที่ยว บึงโขงหลงแล้วก็ภูลังกาเงี้ยครับผม ก็สามารถทักทายกันได้นะผมนะ ก็มากินข้าวกินอะไรด้วยกันได้ครับผมเชิญชวนเดี๋ยวพาเที่ยวก็ได้ครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากขอให้ร่ำร่ำรวยๆขอบคุณครับผม